สวัสดีครับท่านผู้ชมในช่องปิงปิงhi-end เดอะแก๊งค์ชาแนลในช่วงปิงปิงhi-end go to the เกมเมอร์ นะครับ วันนี้ก็กลับกันใหม่อีกแล้วในเกม avatarworld นะครับ ผมจะบอกว่าจริงๆอ่ะ ทุกคนเห็นด้านขวามือหน้าจอผมไหมหน้าจอผมด้านขวามือตรงเนี้ย มีคำว่า beta อยู่เนี่ย มันคือเขาให้เล่นกับเพื่อนได้นะครับ แต่ ตอนจริงๆมันเป็นระบบทดลองก่อนตอนแรกๆเมื่ออัปเดตเมื่อตอนวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นระบบทดลองเฉยๆ แต่ถ้าระบบจริงตอนเนี้ย อัปเดตแล้วนะครับนี่ ระบบจริงๆนะครับ สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ สามารถเจอกันได้นะครับ ดีใจมากๆเลยในที่สุดก็อัปเดตสักที เพราะว่าเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้กัน2คนนะครับ มีผมแล้วก็เล่นได้อีกคนหนึ่งนะครับโอเคงั้นเราไปอัปเดตกันเลย พร้อมยังถามพร้อมกันแล้ว ไปลุยกันเลย Let's go ปิ้วโอ้โหหน้าปกใหม่สวยมากเลยอะสามารถเล่นกับเพื่อนได้ สนุกเลย สบายแล้ว งั้นรอตอนอัปเดตเสร็จแล้วกันนะครับ โอเค let's go ตอนนี้ก็ใกล้อัปเดตเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม รอสักครู่หนึ่งทุกคนเห็นไหม เป็นหน้าปกใหม่นะ เป็นนี่ได้แล้ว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  โอเคสำเร็จแล้ว แล้วเราฮอปไปเล่นกันเลย let's go ดูสิการอัปเดตครั้งใหม่จะเป็นยังไง ตึ้งตึ้ง น่าสน นี่ไง เฮ้ย มีอะไรอะ อะไร เอ๊ะ เอ๊ะเป็นยังไงดูสิ สามารถให้เขามาร่วมโลกเราได้ใช่ไหม เขาให้ใส่ ID ได้นะ เดี๋ยวนะมันมีอะไร ต้องมีอะไรมีมาตรงไหน เดี๋ยวนะ The roll อยู่ใส่ โอเค ไม่มีอะไร ลองเข้าบ้านหลังนี้ดูก่อนสิ ไปเช็คก่อน ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นยังไง ก็ อ๋อ ก็สรุปว่ามันอยู่ข้างหน้านี่หว่า นี่มันให้เลือกนะครับสำหรับ ถ้าอยากไปโลกอื่นก็สามารถจอยได้ ส่วนถ้าอยากเป็นคนอยู่ในโลกนี้ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ ตัว H แต่ผมไม่รู้อ่านว่าอะไร ก็นั่นแหละ เบต้านะครับสำหรับการอัปเดตใหม่ จริงๆมันก็มันระบบทดลองมาแล้ว แต่รอบนี้มันคงจะไม่เปลี่ยนรหัสใช่ไหม ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ผมขอลองดูแป๊บหนึ่งว่ามันจะ เปลี่ยนรหัสไหมตรงริมเนี่ย เป็นแป๊บหนึ่งครับ โอเค นี่ผมเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ตะกี้ผมออกไป ผมจะมาดูว่า มันเปลี่ยนรหัสไหม รหัสที่ผมว่าผมหมายถึงตรงนี้ครับ ข้างบนเห็นไหมครับ จะมีรูปโลกอยู่ อ้าว รหัสมันก็ไม่เปลี่ยนนี่นะ ก็ เนี่ยครับ ก็สามารถจอยเข้ามาได้นะครับ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ ก็รหัสผมก็เห็นนะ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นรหัสผมไหม ผมให้ดูนะ รหัสผม นี่เมืองผมก็ มีประมาณนี้นะ เมืองผมเป็นตอนมืดนะครับ ไม่ค่อยเป็นตอนเช้าสักเท่าไหร่ <laughs> สรุปว่าที่มันอัปเดตก็คือตัวนี้เนี่ย ตัว เบต้านะครับ มันเป็นตัวแบบ สามารถให้คนอื่นเข้ามาร่วมเล่นเกมกับเราได้ใน avatarworld นะครับ ก็อัปเดตครั้งนี้ก็มีแค่นี้แหละ เอ้ย เดี๋ยวเรา ถ้าทุกคนดูรหัสเสร็จแล้วก็บอกเลยนะ ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าถ้าทุกคนดูรหัสแล้วก็โอเคนะ มองให้ดูแล้ว ประมาณนี้ก็แล้วกัน ปึ๊บ เราออกก่อน ชึบ แล้วเราก็จะไปหาที่เกาะบินไปก่อน โอเค ที่เกาะก็ยังไม่มีอะไรอัปเดต ที่เกาะก็ยังไม่มีอะไรอัปเดต มีแค่นี้ โอเค ก็สรุปว่าก็มีแค่นี้นะ ไม่มีอะไร โอเค งั้นไปกลับไปที่เดิม ผมจะรีวิวตัวละครให้ดูแต่ละตัวนะ ว่ามีตัวอะไรบ้าง อัปเดตอีกทีหนึ่ง ตัวละครไม่ได้อัปเดตตั้งนานเลย นี่นะครับ ตัวละครที่ผมมีทั้งหมดนะเอาตั้งแต่ตัวแรก ตัวนี้ผมมีอยู่แล้ว ก็คือพี่ฝน พี่เอก อยู่ใน YouTube นะ ก็น่าจะรู้จักนะทุกคน อันนี้พี่โพนี่ พี่โพนี่จริงๆมีหูฟังนะครับ แต่ผมถอดไว้ อันนี้พี่อูจุน hi-end แล้วก็ชาวแก๊ง hi-end ทั้งหมด พี่เมย์ พี่บอส พี่ก๊อต พี่ปื๊ด พี่ปื๊ดจริงๆไม่ได้เปิดหน้ากากนะครับ แต่ผมทำให้เขาเปิดหน้ากาก เพราะว่า เนื่องจากทำไมเราไม่รู้ว่าหน้ากากมันไม่มีไง ในเกมมันไม่มีหน้ากาก ก็เลยเอาเป็นอย่างนี้ไปแล้วกัน ก็เป็นพี่ปื๊ด พี่แป๊ะ พี่แป๊ะน่ารักเลย แป๊ะน่ารักปุ๊กปิ๊กเลย อันนี้พี่หนุ่มม่วง ก็ตอนแรกพี่หนุ่มม่วงผมยาวนะครับ ผมเคยน่าจะเคยรีวิวไปแล้วแหละ แต่พี่หนุ่มม่วงตอนนี้ผมสั้นแล้ว พี่คนนี้ชื่อพี่บิวนะครับ พี่บิวก็ อดีตก็เป็น MC ของไฮโยเจลลี่นะครับ แต่ตอนนี้เขาก็ไม่อยู่แล้ว เขาก็ออกไปแล้ว แต่ผมก็ทำไว้ตั้งนานแล้ว ตอนนั้นเขายังไม่ออก ผมก็เลยทำไว้ นานแล้ว ส่วนนี้ก็พี่ไม่ใช่สิ นี่ไม่ใช่พี่ มันต้องเรียกว่าเป็นตัวการ์ตูนในดิสนีย์ก็คือเอลซ่า จริงๆมีแอนนาด้วยนะ แต่ยังไม่ถึง อันนี้มีเอลซ่า เอลซ่าก็จะนี่เป็นเนี่ยสีฟ้าทั้งตัว ส่วนนี้คุณ ใน Powerpuff Girl นะครับ เป็นการ์ตูน Powerpuff Girl แต่ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ ตัวนี้ เอ้ย ตัวนี้ด้วย ลืม แล้วก็ตัวนี้ เขาใส่เสื้อคลุมเพราะว่าเนื่องจากไม่อยากให้เห็น ว้าย เผลอไปกดผิด sorry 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 ไม่ได้ตั้งใจนะ ตะกี้ไม่ได้ตั้งใจไม่เกี่ยวนะ เอาใหม่ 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 ย้อนกลับ ตัวนี้ถึงตัวนี้นะครับ แล้วก็ถึงตัวนี้ เขาใส่เสื้อคลุมเพราะว่านี่การเห็น ข้างในก็เลยใส่ไว้อย่างนี้ อันนี้พี่ปุ๊แม่บ้าน hi-end นะ ถ้าทุกคนก็น่าจะรู้จักแล้ว พี่ปุ๊ที่เขาเป็นแม่บ้าน hi-end ประจำ hi-end เอง อันนี้ผม ตัวผมเอง ตัวผมเอง ตัวผมเองนะครับ อันนี้แม่ผม แม่ผมก็ชุดสวยๆเลย ตอนแรกไม่ใช่ชุดนี้นะ ผมเปลี่ยนใหม่ จริงๆตัวละครก็เปลี่ยนหลายตัวแล้วนะครับ ตัวพี่ปูก็แต่ก่อนนี้ไม่ใช่เป็นพี่ปูนะครับ แต่ก่อนนี้เป็น แต่ก่อนนี้เป็นพี่มาการอง ผมจำได้ว่าพี่มาการองตอนนั้นเป็นพี่มาการองอยู่พี่มาการองที่เคยอยู่กับพี่อุจุนพี่อาเรียแต่ ตอนนี้เขาออกไปแล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นพี่ปูแทนก็ไม่มีอะไร นี่ตัวผมเองแม่ผม เปลี่ยนแค่แม่ผมก็เปลี่ยนชุดอยู่หลายครั้งแล้วกว่าจะได้เป็นชุดนี้ส่วนนี้ก็พ่อผมก็เปลี่ยนชุดเหมือนกัน อันนี้อาม่าผมก็ชุดเดิม ทุกคนก็น่าจะ จำได้นะเพราะผมเคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านั้นว่าอาม่าผมจริงๆตอนนี้ก็แก่แล้วแต่ก็อยากให้เขาสาวๆหน่อย ไม่อยากให้เขาแก่ ส่วนนี้ก็น้องไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ว่าน้องไม่มีชื่ออ่ะ เป็นสมมุติว่าเป็นผมตอนเด็กแล้วกัน อันนี้ก็วันใหม่น้องวันใหม่นะ น้องวันใหม่ที่อยู่ในหมู่บ้านผมทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่ อันนี้ก็โอปอก็อยู่ใกล้ๆบ้านผมเนี่ยน้องโอปอ ส่วนอันนี้ก็ ฟ้ารักพ่อไม่รู้อะคือโอปอแต่งให้น้องโอปอแต่งให้ก็เลยเป็น อย่างนี้ ส่วนนี้คือ ผมจะบอก โอปอก็ช่อง3ตัวสุดป่วนใน YouTube ก็น่าจะรู้จักตรงก็น่าจะช่อง3ตัวสุดป่วนส่วนนี้ก็เป็น ฟ้ารักพ่อครับจะไม่รู้อะก็น้องโอปอเขาแต่งก็นั่นแหละอันนี้พี่แก๊ส X2 นะครับ พี่แก๊ส X2 นะครับ พี่แก๊ส X2 ก็นี่แหละประมาณนี้ผมก็เขาประมาณนี้ผมก็ไม่รู้กันว่าผมเขาสีอะไร ส่วนนี้ อันนี้คือแอนนานะครับก็คือ เมื่อกี้มีเอลซ่าก็มีแอนนาด้วยครับ แอนนาก็เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็น้องอีกคนหนึ่งน้องคนนี้เป็นใครดี เป็นฝาแฝดผมละกันมั้ง <laughs> ไม่รู้ อันนี้คริสตอฟนะครับคริสตอฟก็จากการ์ตูนเรื่อง Frozen ก็จากแอนนากับเอลซ่านั่นแหละ ก็คริสตอฟก็เป็นแฟนกันกับแอนนาไง ก็นั่นแหละ ส่วนนี้น้องที่อุบลนะครับน้องที่อยู่จังหวัดอุบลราชธานีน้องชื่อยงหมิงซึ่ง เขาอยู่อุบลเขาไม่ได้อยู่นี่ผมทำไว้นานแล้วแหละตัวละครเนี้ย ส่วนนี้อันนี้เด็กปั้น พี่อูจุนนะเด็กปั้นจริงๆเขาใส่หน้ากากขาวนะเด็กปั้นเขาใส่หน้ากากสีขาวผมจำได้ แต่เขามันไม่มีในเกมมันไม่มีหน้ากากขาวๆแบบคล้ายๆเด็กปั้นก็เลยเป็นอย่างนี้ไป จริงๆแต่ก่อนไม่ใช่เด็กปั้นนะตอนแรกมันเป็น ใครเนี่ยลืมละ ผมก็ลืมไปแล้ว ตัวละครหลายตัวที่ผม มั่วๆมั่วๆตัวมั่วๆซั่วๆไป อ๋อตอนแรกเป็นผู้ชายปกติเฉยๆไม่มีอะไรผมจำได้แต่ก่อนนี้เป็นผู้ชายแบบรูปร่างคล้ายๆโคนันมั้งประมาณนั้น ส่วนอันนี้ก็แต่ก่อนนี้เป็นผีผมเคยแต่งมั่วๆได้อารมณ์เหมือนประมาณเป็นผีเฉยเลยแต่ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนเป็นพี่ JK นะ ก็พี่ JK ก็เนี่ยประมาณนี้ ส่วนสองคนนี้ผมก็ไม่รู้จะบอกไงดีทุกคนก็ไม่รู้ว่าทุกคนเคยเห็นคลิปเปล่าคลิปเก่าๆก็น่าจะรู้จักนะถ้าใครเคยดูนะ ก็คือน้องน้ำหวานกับน้องเวียนะ น้องเวียกับน้องน้ำหวานก็เขาก็อยู่หมู่บ้านนี้อยู่หมู่บ้านเดียวกับผมเนี่ยแต่ตอนนี้เขาอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเขาจะกลับมาเดือนกันยายนนี้แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่นะ เขา จริงๆเขาบอกให้ผมแต่งตั้งนานแล้วนะ ก่อนเขาจะ ไปอยู่จังหวัดศรีสะเกษอีก นี่เขาก็แต่งสีสันตามสไตล์ก็ตัวละครผมก็มีประมาณนี้นะ จริงๆตัวละครตัวนี้เล่าประวัติก่อนตัวละครตัวนี้แต่ก่อนนี้เป็นพี่อู๋พี่เมย์พี่บอสตอนแรกนะ ตอนแรกไม่ใช่อย่างนี้นะ ตอนแรกจริงๆมีสร้อยด้วยนะสร้อยก็คือเป็นสร้อยจากตัวละครเดิม จริงๆพี่อู๋อะตอนแรกพี่อู๋อะผมสีฟ้าเลย สีฟ้าแป๋วเลยตอนแรกผมเขาอะแต่ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนอะ เพราะว่าพี่อู๋เขาผมสีแดงไปแล้ว นี่พี่อู๋ตัวจริงอยู่นี่ พี่อู๋ตอนแรกผมสีฟ้าตอนนี้เป็นผมสีแดงไปแล้วเฮ้ยตอนแรกเขาผมดำก่อนผมดำผมไม่รู้ ผมดำผมไม่เคยทำผมทันตอนผมทำผมฟ้าแค่นั้น นี่ผมเคยทำผมดำนะแต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่า ทำนานแล้วตอนนั้น ผมเคยทำผมดำรอบหนึ่งแล้วก็ทำเป็น ผมสีทองรอบหนึ่งแล้วก็กลับมาเป็นสีฟ้า จริงๆเขาเคยทำผมสีฟ้า2รอบแล้ว ส่วนพี่เมย์ก็ชุดเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ส่วนพี่บอสก็เปลี่ยนแค่ตาครับเพราะว่าตาเขา ตอนแรกไม่ใช่สีเหลืองตอนแรกตัวเก่าที่ผมทำ พี่ก๊อตก็ ประมาณเนี้ยพี่ก๊อต เป็นไง <laughs> ไม่รู้ว่าแต่งตามสไตล์ชุดนี้ผมได้มาจากโค้ดครับที่ โค้ดใน avatarworld ทุกคนไม่รู้ ทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนเคยได้ไหมเสื้อเนี่ย เสื้อสายรุ้ง ผมเลยเอาใส่ให้พี่เมย์นี่แหละเพราะว่าเหมาะสุดแล้วพี่เมย์สวยสุดก็เลย เอาเป็นเสื้อนี้ ก็เอาแต่งให้พี่เมย์ส่วนพี่อูก็ กางเกงแดงนะ เสื้อก็สีเขียว ก็ประมาณนี้แหละ รีวิวแค่นี้ก็พอ โอเค ไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ดีไหม ดูเมืองทั้งหมดก่อน เช็คก่อนว่ามีตรงไหนผิดพลาดไปไหม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ไม่รู้ด้วย ขออภัยด้วยเด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดพูดผิดอะไร ขออภัยด้วยเด้อ ถ้าพูดผิดนะ ส่วนก็เกาะก็ผมไปดูแล้ว ส่วนนี่ก็คือบ้าน 4 5 5 หลัง 5 หลังอยู่ในบริเวณเดียวกันก็คือ 1 2 3 4 แล้วก็หลังที่ 5 อยู่ไกลหน่อย หลังที่ 5 เป็นบ้านพักตากอากาศอยู่นี่ อยู่ขวามือสุด สนามบิน เลื่อนไกลมากเลย ก็ไม่มีอะไรแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ไปจบกันหน้าเกมเลย หน้าเกมเวอร์ชันใหม่ เวอร์ชันแบบเล่นคนอื่นได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องผมนะครับ ขอให้ช่องผมผู้ติดตามถึง 1,000 คนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เอ้ย ก่อนลาจากกัน ลืมบอก จะมีคลิปร้องเพลงเร็วๆนี้ รอดูนะครับว่าจะเป็นคลิปร้องเพลงอะไร รอดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ